สบายดี สบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้แม่ Mouy มา มากินปลาธรรมชาติอยู่เมืองสังทอง ตอนนี้แม่ Mouy ก็อยู่ดอนนะ อยู่กลาง กลางน้ำคลองแหละแต่ว่ามันบ่มีน้ำมันแห้งอะเนาะ นี่ บ่ พูนรถอยู่เทิงพูน บนรถจอดหันก็แม่น กลาง กลางน้ำคลองแหล้วเนาะแต่ว่ามันบ่มีน้ำอะนะ สิพาไปเบิ่ง บรรยากาศเนาะ ไปกันเลย
เป็นฟอง
แดดฮ้อนฮ้อนโทรศัพท์กูตกนี่ตายห่าเลยกู กู
มึงว่าอยู่กัน
กูได้หน่วยใหม่เด้อจิบอกให้เดี๋ยวจะให้เบิ่ง เบิ่งวิวเนาะอยู่พี่มันจะมีร้านอาหารบ่
บ่บ่แม่น
อันนี้เขาเอิ้นร้านอาหารร้าน
บ่แม่นมองมองชมวิว
ฮะ บ่แม่นอีหยังก็แคมๆนี่นะ
ฮะ
ตั้งแคมว่ะ
ห้องห้องนอนพักผ่อนใช่
นั่นเด้ นี่
ห้องนอนชมวิว กลางคืน
เขาจะเปิดแต่ตอนกลางคืน กลางเว้นมีไฟมามันฮ้อนโพด นี่ เอามึงย่างกูสิทายมึง
ย่างจ๋าบ่สู้งามได้ก็พอแล้ว แล้วน้ำนี่พัดเย็นได้ลงมาเลย
เออ
ตั้งห้า
ป้าก็มีแต่ปลาซิวนี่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 
ว่าไงก็มี
ว้าวเพิด
มึงก็บอกไปว่าคือคิดไปเลย ก็เป็นตัวของคน
ทางนั้นก็จะเป็นทางไทยเนาะแม่นบอย เป็นไทยแล้ววะ
เออ
ทางทางทางไทยก็เป็นผู้เนาะทางเราก็เป็นผู้
ยัง
น้ำคลอง อันนี้มันน้ำคลองเนาะมันล่องลาย
น้องน้องบริมาติ
ว้าวว้าว
น้องโอ้ยล้างลูกเกือบลูกเอาใส่เกลือแม่ใส่เกลือแม่ค่อยๆค่อยๆเครื่องเปียกให้มันเปื้อน
ว้าวว้าวอู้ลมแห้งหลาย
ผู้เย็นดีได้ค่ะลงน้ำจังซี่มันมีดอก
เออ ว้าว โอ้ยจนจิปิ้ว แต่ว่าน้ำมันจะขุ่นหลายเนาะ
ค่อยๆ
ว่ามีคนเบิ่งหลาย อ่ะนี่ก็จะเป็นอัน อันที่พักผ่อนเพิ่นจะเปิดเฉพาะตอนแรก
ล้างมือก่อนล้างมือก่อน เย็นนะ
เป็นบอนนั่น ตั้งแคมมานะเดี๋ยวมันจะมีตูบเนาะ
เย็นนะจริง เจ็บ
มีตูบหลังห้องหลังห้องอันนี้เขาจะเอิ้นว่า หาดทรายขาว เมืองสังทอง เป็นนครหลวงเนาะเมืองสังทองเนาะ
อันนี้ก็ใช่ให้อย่างมุยใช่ใบเครื่องของเขาเนี่ย
มันเป็นเขตเขตอันเออเขตนี้ลาน
เรื่องมา
ลิ้นน้ำได้ใกล้นี่ละบ่ให้ลิ้นเพราะว่าน้ำมันตื้นหุ่นน้ำมันเลิก
ไปแล้วนี่กินนกมา
เอาลูกคือประจอนขาสอง กูก็ย่านเปียก
มึงลงน้ำแต่ยันเปียกน้ำไหมบ่
เอามันเปียกแล้วเปื้อนที่ใส่เด้
แตะเครื่องกลางกันตัว
กูว่ากูพายแล้วนะ
เออ
หน้าที่มันคืนบ่
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นมาได้
เพนนี่ยังมืดถ้ามืดมาจะไปตัดเอาตี มึงจึงไปตัดอันนั้นเอาตี ชิ เพื่อนเมฆคือกันนะไม่ตีมันก่อน ทุ่งน้ำใหญ่อันทุ่งน้ำใหญ่อันนั้นน่ะ
ตอนนี้ป้าเขาก็ได้มาจำนวนหนึงแล้วเนาะแต่ยังบ่ทันมีไผกินเถื่อ <laughs> ถ้าเจ้าของเพิ่นมาก่อน ลองซิมเบิ่งแซ่บบ่ ได้บ่ได้บ่
เออไรโอ้ได้ปลานั่นเด้ปลาเคเด้
ใช่ปลาแขะ
Mouy tkk นี่ปลาเคทางไหนเด้มาอู้แม่ลูกเมืองไทยมาสิไทย
เออ
โอเค
นี่มาปลาแขะ แซ่บบ่ปลานี่
โอ้แซ่บแล้วเนาะ
ไอ้เดี๋ยวโทรหาเรื่องบอกไอ้แล้วว่ะ
โอ้
ตอนผิดอ่ะ
จะจะคือปลาดูดฝุ่นนี่
ปลาแค่ โอ้ได้หลายได้เลยเนาะ
ปลาขับของ
ตอนนี้กี่ถึกอยู่ถึกกัน
บ้านแฮเอาไว้จะได้หลาย่
ใหญ่แต มันยังฮะ ตะคนนี่ คนหา
สองคน
ใครก็แผ่นี่ บีก็ พ่อว่านะก็ไปให้มา
ก็จะเห็นไง
นั่งก้นเปียกมาแล้วเพราะว่านะ
ว่าประมาณจักโลนี่ได้บ่ห้าโล
ได้แท้
ป้าลูก
ป้า
อยู่หมวก
เปล่า
นี่ กินมา
บุญบั้งไฟเดือนหก
บ่ใช่หมวกอ่ะ
มือสมอก เข้าเนี่ยเข้าห้องนั่นเลย
ค่อยมาบอก
ตีอีกด้วย
ข้ามจีเนาะ
เฮ็ดแล้วมากันเฮได้บ่นี่กันเปียกกัน
ปลาหลายแท้
ได้ไหมข้ามจะได้ไหมจะได้ อืมอ่ะ บอกไอ้น้อยซื้อขนมให้ไปชอบนึงไป ขนมมันทงนะฮะ ชอบนึงสามสิบแปดพันอ่ะ มาจะเอาเงินให้แล้วเนาะ
ดีแล้วแล้วว่าต้มนี่ ชีวิตอิมซิม ว้าวเรียบร้อย อันนี้ต้มปลา ปลาแขก สุดงามยามแลง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ หกโมงแลงเนาะ นี่ ตะเวนที่ตกดินเลยยังน้อยหนึงเนาะ แต่ว่าคนหาปลายังบ่ทันขึ้นปานนี้พูนอยู่พูนพูนเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง พูน พูนเห็นบ่ พูนคนหาปลาอยู่พูน ทางนั้นก็เป็นฝั่งไทยเนาะมีแต่ผู้ ตะเวนตกดิน เออ ตัดสินก็บอก
ไปแม่อันอันเปิดอันนั้นเราสตาร์ทรถเปิดแอร์ไปทานเด้อ แล้วก็เข้าไปนอนในดูแล้วมันกันนั่นน่ะ
มีอยู่นี่แด้นบ่
มีเอาเงินให้ค่าขนมกับค่าเบียร์หน่อยนะ
บ่บ่ยากบ่เอาก็ได้
อ๋อ
เออกินปลาก่อนกินปลาก่อน ให้เบิ่งกองกันแน่
ฮะ เออถามว่าไง
เอออันนั้นนั่นนะให้ลูกกิน
เฮ้ย
อ่าได้หลายแท้จับตัวใหญ่เบิ่งหั่น คุณนะ
ทำไปพี่ไปไหม
ประมาณ สามสิบโลได้
โอ้โอ้หากเฮ็ดขัดเลขกับเบิ่งได้แล้วบ่สั้นมันก็แล้วบ่ มันก็แล่นลงน้ำของคุณตลอดน่ะ แล้ว โอ้